ใช่จริงเหรอ สวยมากเลยอ่ะ ขาวมากเลยใช่ไหม
ใช่
ดูผิวดิ
ขาวมากอะ แต่ฉันว่ามันโป๊ไปหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ เฮ้ยแต่มันก็น่าถ่ายนะ
ฉันอยาก
แต่มันดูดีนะพวกเธอดูอะไรกันอยู่เหรอ เฮ้ย
สวยเนอะ
ไหนขอดูบ้าง
กนิกาเอาของฉันคืนมานะ
ไม่ได้ฉันขอเธอ
ไม่ให้
ฉันขอเธอนะ
ไม่ได้
นี่นะ เสียงดังเอะอะโวยวายอะไรกันฮะ กนิกา เธอซ่อนอะไรไว้ข้างหลัง
ไม่มีอะไรค่ะ
กนิกา เอาไม้ครู ว้าย ตายแล้ว
ฉันต้องขอโทษจริงๆที่ไม่ดูแลหลานให้ดี ปล่อยให้ทำเรื่องน่าอายแบบนี้ ถึงยังไง ฉันก็จะไม่ยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกเป็นอันขาด
มันคงจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วล่ะค่ะ สิ่งที่สลักจิตทำ มันผิดกฎของโรงเรียนอย่างร้ายแรง ดิฉันคงไม่ให้แกเรียนต่อที่นี่อีกต่อไป ต้องขอประทานโทษท่านเจ้าคุณจริงๆค่ะ
อาจารย์คะ อาจารย์จะทำโทษจอยยังไงก็ได้ แต่อาจารย์อย่าไล่จอยออกเลยนะคะ จอยสัญญา ว่าจอยจะไม่ทำผิดแบบนี้อีก
มันไม่ได้หรอกจ้ะสลักจิต กฎก็คือกฎ ถ้าหากครูยกโทษให้เธอตอนนี้ แล้วถ้าต่อไปคนอื่นเขาทำผิดเหมือนเธอ ครูก็ต้องยกโทษให้เขาเหมือนกัน แล้วอย่างเนี้ยโรงเรียนจะมีกฎไว้เพื่ออะไร
วงและห่วงแต่ยอดดวงใจ เก็บเธอไว้ ในใจของฉันเสมอ สลักในดวงใจ สลักจิตไว้เพียงเธอ จะนานเท่าไรไม่มีลบเลือน